เราจะมาสะเก็บสะสมแบงก์กันค่ะ วันนี้สั่งของมาได้แล้ว สั่งซองมาเก็บแบงค์ได้แล้วค่ะ แบงค์สมัยก่อนค่ะ แบงค์ร้อย แบงค์ใหญ่มาก แบงค์ห้าร้อย สมัยก่อนใหญ่มากๆค่ะ แบงค์ใหญ่มาก สำหรับคนที่ชอบสะสมแบงค์นะคะ ถ้าเรา ถ้าเราพับไว้มันจะเป็นรอยค่ะ ซื้อซองแบบนี้มาใส่ โอ้ใส่ได้เยอะมาก ใส่ได้เยอะมากๆเลยค่ะ สั่งมา สามซอง สั่งมาสามซองค่ะ ซองหนึ่งจะเก็บได้ถึงหนึ่งร้อยใบเลยค่ะ ไม่น่าจะพอนะเนี่ย สามซอง <laughs> ต้องสั่งเพิ่มแน่เลย ต้องสั่งมาเพิ่มอีกแน่เลยค่ะ ยังเหลืออีกเยอะเลย ที่ยังไม่ได้ใส่ซองแบงค์ห้าสิบ มีแต่สวยๆเลยค่ะ ไปแลกมาวันนั้น <laughs> ได้เก็บไว้เลยค่ะ ไม่ใช้เลย ไม่เป็นรอยเลยค่ะ ยังไม่ได้ใช้เลยค่ะ แบงค์ห้าสิบนี้ แลกมาวันนั้นพันหนึ่ง ชอบค่ะ ชอบสะสม ไม่น่าจะพอ แค่ปึ้งเดียวก็จะ โอ้ my god ต้องสั่งเพิ่มอีกแล้ว แค่ปึ้งเดียวก็หมดไปซองหนึ่งแล้ว โหเก็บได้เยอะมากๆเลยค่ะ เก็บได้เยอะมากๆเลย มีแบงค์สิบค่ะ แบงค์ห้าสิบเยอะมาก <laughs> เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามานับกันว่าซองหนึ่งจะเก็บได้กี่แบงค์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ซองหนึ่งจะเก็บได้ถึงหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยใบค่ะ จะมีหน้าหลังซองหนึ่งจะเก็บได้ถึงหนึ่งร้อยใบเลยค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ แปดสิบบาท เก็บได้ตั้งหนึ่งร้อยใบ สั่ง